แม้เราจะคุ้นตากับมิสแอนเดรียที่มักจะอยู่คู่กับความสวยงาม ทั้งเรื่องของธรรมชาติและไอเดียการออกแบบที่ไม่ซ้ำใคร แต่วันนี้ขอเอาใจแฟนรายการผู้ชายแมนๆกันบ้าง กับลุคลุยๆที่นี่ครับ คาซาเดอมอนทาน่าเขาใหญ่
ตื่นได้แล้วคุณผู้ชมค่ะแอนเดียทำงานมา สองสาม ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมค่ะ วันนี้แอนเดียต้องขอใช้พื้นที่เล็กๆของคุณผู้ชมนิดนึงค่ะพามาที่ไซต์งานมิสแอนเดรียเลยค่ะแอนเดียกำลัง renovate สวนเล็กๆพื้นที่เล็กๆเนี่ยค่ะที่มีสวนค่อนข้างเสียหายอยู่ในระดับหนึ่ง ต้นไม้เก่าที่เราย้ายจากที่น้องโทรมแล้วแล้วก็มาเลี้ยงดูใหม่แล้วก็เสริมต้นไม้ใหม่ให้มีความเขียวแบบเร่งด่วนแล้วก็เลือกซื้อพันไม้ที่ไซส์ขนาดกลางแต่ว่าเทียบมูลค่าให้ดูแพงแบบไม้ขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งสวนที่เดิมเป็นหินกรวดแบบนี้ค่ะก็อาจจะไม่ค่อยเข้าแล้วในยุคนี้ของเอ่อ ห้องพักที่มีลักษณะเป็นรถบ้านจริงๆก็ในเมืองไทยเรียกว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้รถบ้านมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องห้องพักเยอะนักนะคะเดียก็เลย เลือกที่จะใช้พื้นที่นี้ค่ะ นำเสนอคุณผู้ชมว่าสวนแบบไหนเนาะที่จะทำให้รถบ้านมีชีวิตชีวามากขึ้น นะคะแล้วก็รูปลักษณ์ของสวนหน้าตาแบบไหนที่ไม่จ่ายตังค์แพงเกินไป แล้วก็ลักษณะของสวนลักษณะไหนนะที่ยังใช้ต้นไม้เก่าที่แอนเดียบอกว่าเสียหายแล้วแต่น้องก็ไม่ตายเลี้ยงไม่โต ยังสามารถชุบชีวิตให้น้องกลับคืนมาให้เกิดความสวยงามร่วมกับต้นไม้ใหม่ให้เพิ่มความเขียวให้สวนเดิมๆมีชีวิตชีวาแบบสวนใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วในขณะเดียวกันคุณผู้ชมค่ะสถานที่ที่แอนเดียมาทำงานอยู่ที่ไซต์งานตอนนี้ค่ะหยุดพักการให้บริการกับลูกค้าซึ่งก็เป็นลูกค้าที่ แน่นขนาดต่อคิวพูดง่ายๆเพียงแต่ว่าเจ้าของอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แอนเดียก็ต้องรีบเร่งมากที่จะทำให้สวนแห่งนี้เสร็จให้เร็วแล้วก็เกิดความเขียวอย่างเฉียบพลันอย่างที่โจทย์บอกมาเพราะเจ้าของสั่งว่า หยุดการค้าขายก็ไม่ได้สีเขียวก็อยากจะเห็นแบบเร่งด่วนวันนี้ค่ะโจทย์นี้ค่ะตีกระจายแน่นอนและเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ต้องชอบแล้วก็ต้องรีบ ลุกไปหาพันไม้เก๋ๆแบบนี้ค่ะมาทำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนค่ะ การจัดสวนของแอนเดียทุกครั้งทุกที่แอนเดียจะวางยาไว้ค่ะเฟื่องฟ้าเนี่ยราคาสีขาวเป็น signature ของแอนเดียจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันเขียวได้ดังใจ แบบสั่งได้อ่ะมาทุกคนเข้ามาเลยค่ะขอขยับกระถางตรงมานิดนึงคุณผู้ชมค่ะแอนเดียเลือกใช้ต้นไม้เก็บเนี่ยดูคุณผู้ชมน่าสงสารจังเลยน้องตายคาที่เลยค่ะด้วยความที่เจ้าของรักต้นไม้เหลือเกินต้นไม้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยแอนเดียไม่ยอมหรอกค่ะเพราะว่ามันก็ยังมีอาหารพืชในนี้เยอะแยะอยู่แอนเดียใช้เป็นปุ๋ยรองพื้นไปเรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เพราะว่าในปุ๋ยพวกนี้ในในในตุ้มพวกเก่าๆพวกนี้ค่ะก็ยังมีสารอาหารอยู่แล้วก็น้องไม่งอกแล้วค่ะเจ้าของหรือคนสวนที่นี่อาจจะคิดว่าในช่วงที่สวยเทศกาลก็จะซื้อดอกพวกนี้มาแต่พวกนี้มีอายุการใช้งานค่ะเต็มที่ไม่เกินสามเดือนถ้าเก่งที่สุดสามเดือนถ้าไม่เก่งเดือนเดียวไปเลยค่ะเพราะว่าน้องไม่ได้เก็บน้ำ เจ้าประจำเลยมิสเดียนี่ไม่เคยทิ้งขยะที่เป็นกิ่งไม้เลยค่ะเดี๋ยวจะลองด้วยเสียดาย เสียดายวัชพืชเสียดาย วัสดุที่เราใช้แล้วตกตกหล่นหล่นคุณผู้ชมคะ ในที่สุดเขาก็ย่อยสลายคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับ ตุ้มของตัวเฟื่องฟ้าหรือต้นไม้นั้นๆที่คุณผู้ชมจะลงเนี่ยค่ะประมาณสัก เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระถาง ตำแหน่งที่คุณผู้ชมจะวางปลูกหรือว่าโยกย้ายกระถางขนาดใหญ่ ลักษณะนี้ค่ะภาชนะปลูกใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมจะต้องวางแผนให้ดีนะคะเพราะว่าย้ายไม่ได้แล้ว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้วค่ะอยู่ตรงนี้เลยตรงไหนตรงนั้นเลยนะคะแอนเดียจะบอกให้คุณผู้ชมทราบเลย แล้วก็มีวัชพืชติดมานิดหน่อยคุณผู้ชมเช็คให้ดีด้วยค่ะเอาน้องออกซะโอเค เหมือนจัดดอกไม้ไม่มีผิด ให้น้องดูสยายออกเล็กน้อยนะคะแล้วคุณผู้ชมก็เหล่ ว่า composition ทั้งหมด สัดส่วนของความสูงของต้น สัดส่วนของส่วนที่เหลือของภาชนะที่ปลูก สมดุลกันหรือยังคะ เหนื่อยอะ ดินตรงนี้ค่ะดินเดิมเนี่ย เป็นดินที่คลุกหินอยู่นะฮะ แล้ว ขุดลงไปไม่ได้ เขาขุดยากมาก คนสวนก็เลยบอกฉันไม่ขุดละ ฉันแปะมันไว้อย่างเงี้ย แล้วฉันก็เอาทรายกลบ ให้มันลอยๆไว้ ไอ้ทรายกลบไม่ว่าคุณผู้ชมคะ เอาทรายขี้เป็ดมากลบ ปัญหามันก็จึงเกิด ไม่ตายเลี้ยงไม่โตแล้วแถมฉันยังเป็นต้นแคระอีกด้วย แล้วเป็นต้นแคระที่แพงนะจะบอกให้โตขนาดนี้ได้เนี่ยแคระและโตขนาดนี้ได้แล้วอยู่ตรงนี้มีชีวิตอยู่ได้เนี่ย คือมีชีวิตอยู่ด้วยการทนทรมานยิ่งนัก ดิฉันก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะเอานางทั้งหมดเนี่ยค่ะให้อยู่ในที่ที่นางควรอยู่ก็คือควรจะปลูกต้นไม้แคระนั้นๆในกระถางที่เหมาะสมแล้วก็ใกล้มือพอที่จะทริมหรือดูแลรูปทรงได้ง่ายแล้วจริงๆต้นไม้แคระเขาก็ไม่ได้ชอบน้ำน้ำเนิ้มอะไรมากนะแต่พิธีวิธีคิดที่คนที่เอามาปลูกสับสนไปนิดนึงคือแคระให้อยู่กับดินซะจะได้โตช้าๆแล้วก็ออกดอกออกดอกออกมาฉันจะได้ไม่ต้องรดน้ำเธอมากถูกแต่ผิดตรงที่วัสดุที่ปลูกกับบริเวณที่ปลูกนะมันเพชร เดี๋ยวจะทำให้มันถูก ที่คาซาเดมอนชาน่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะชื่อก็บอกอยู่แล้วเดมอนชาน่าไม่ใช่ไทยแน่ แอนเดียจึงเลือกผลไม้ที่มีกลิ่นอายของความเป็นแหม่มแหม่ม เจ้าของเธอก็เป็นสาวน้อยสวยเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมแอนเดียจึงเลือกเลมอน ซึ่งแม้กระทั่งเดินชนนิดเดียวแค่ใบกลิ่นของความสดใสแบบสาวน้อยก็ ขจรกระจายให้ คนที่สัมผัสได้กลิ่นสดใสนั้นแล้วค่ะ แอนเดียใช้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวแล้วลูกสีสวยแบบเลมอนเนี่ยค่ะ ประดับประดาอยู่ในกระถางแชมเปญทรง ทรงเอ็มไพร์ ทรงกระถางแชมเปญทรงที่อยู่ในยุคเอ็มไพร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็มีความคลาสสิกไม่ได้มีรายละเอียดของรูปทรงกระถางมากเกินกว่ากระถางที่เป็นทรงอังกฤษค่ะ ขอต้นเล็กแซมตรงนี้อีกต้นหนึ่งแอนดี้ต้องใช้ถึงห้าต้นเพื่อที่จะให้ตำแหน่งของต้นไม้ดูสมจริงว่าเราปลูกมานานแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราใช้ดินปลูกทั่วๆไปกบหน้าเลยแอนเดียทิ้งพื้นที่ไว้ให้น้องอยู่ในระดับที่เศษหนึ่งส่วนสี่เช่นเดิมค่ะแล้วเราก็ใส่กระถางที่ตุ้มของต้นไม้ลงไปนะคะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายท้ายที่สุดคุณผู้ชมคะกิ่งค้ำที่มากับต้นไม้นั้นๆเนี่ยคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมเลือกทรงไม้ที่ถูกที่ถูกทางและรูปทรงที่ได้จังหวะดีแล้วคุณผู้ชมเอาออกเลยนะคะไม่ต้องไปประกาศให้ใครรู้ค่ะว่าฉันเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี้ด้วยกิ่งค้ำพวกนี้ค่ะมันทำให้เสียบรรยากาศการมองที่สุดเลยคุณผู้ชมครับแอนเดียให้เด็กๆเอากิ่งไม้ออกเลยค่ะเราจะได้จัดทรงต้นไม้ให้ใกล้เคียงธรรมชาติแล้ว ให้เขาดูสมบูรณ์แบบแบบ แหม่มๆแบบ สาวแพงๆ